Dunnimittaṃ
อวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาคันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยานทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยานทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุสีตังบุญหังปาฏิหาริตโตวารมิตา
นิจสิริงสเปจมะคะเส
สิริเต
จาภิวุณิโยตโตวาตาตโพโกโรสัญชาโตปฏิหัญญติเรนาทันจะสุขัตตันจะชายิตุงจะวิปัสสิตุงวิหารทานังสังฆาสาคังพุทเทหิวันนิตังตัสมาหิปันติโตโพโสสัมปัสสังอัตถมัตตโนวิหาเรการะเยรัมเมวาสเยตภหุสุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัตเสนาสนานิจตเตยอุจุโมเตสุวิปัสสันเนนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสติสัพพทุกขาปโนทนังยังโสธัมมมิทัญญายปรินิพพานตยนาสมุติ
ภิกขวะจะดูโชคใหญ่ในชันษา พระอสุรินทร์ต้ององค์พระเสารา พระสุริยาต้องคูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้ จะมีโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ พระเสาร์ต้องราหูคู่นิยม อังคารเล็งศุกร์แลสุริยา ถูกพระรหัสบดีจะมีโชคชัย จะมีโชคใหญ่ในปีนั้น สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ศุกร์ปากหวาน อังคารรับเอา นี่ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอังคารที่สองของเดือนกันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ด้วยที่เราเป็นหมอดู รู้ดวงชะตา รู้เวลาที่เราควรทำอะไรลงไปนี่ก็คือจะให้ดูว่าการที่เรา เช็คดวงชะตาตัวเองว่าช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ ก็จะ มาพาดูวิธีการเสี่ยง หรือซื้อ ลอตเตอรี่ ดิจิตอลผ่านเป๋าตัง ผ่าน แผ่นดวงชะตา มหายานโภคทรัพย์เพื่อรับโชคใหญ่ เพราะว่าเรา เป็น หมอดูรู้ดวงชะตาตัวเองว่า ช่วงไหนที่ควรจะ ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าควรที่จะทำธุรกิจกิจการอะไรก็คือดูช่วงที่เรามีโชคใหญ่ อ่าบางคนที่เคย บอกผมว่า ลิขิตฟ้า ไหนจะสู้มานะตนผมก็เห็นคนพวกนั้น อ่ายังมีมานะจนตายชีวิตยังไม่สบายยังไม่มีความสุขสำเร็จครับแต่ตัวผมเองเชื่อในดวงชะตาเชื่อกุศลผลบุญที่เราทำมา เพื่อจะนำพาดำเนินชีวิตว่าควรทำธุรกิจหรือควรทำอะไรช่วงไหนก็คืออ่าให้เราต้องเชื่อใน ลิขิตฟ้าหรือว่าบุญวาสนาหรือดวงชะตาของเราตัวผมเองเป็นหมอดูรู้ดวงชะตาตัวเองว่า ช่วงนี้ตัวผมเป็นคนเกิดราศีธนู ลัคนาอยู่ราศีมิถุนด้วยกุศลและผลบุญเก่า ของที่เราเคยทำมาถึงเวลาเราก็ นำ มาซื้อลอตเตอรี่ การซื้อลอตเตอรี่ เป๋าตัง ผ่านเป๋าตัง ผ่าน แผ่นดวงชะตาที่ผ่านการพุทธาภิเษก เสาห้า ที่วัดป่าพุทธารามวัฒนติวันที่เราหล่อพระ ประธานหลวงพ่อพุทธไมมุนีศรีสัจยานหรือหลวงพ่ออุดมโชคเนี่ย ตัวผมเองก็ได้เปิดดวงชะตา รู้ดวงชะตาตัวเองก็นำมาใส่หลังเคสโทรศัพท์เพื่อรับโชคใหญ่ผมก็เคยมีโชคใหญ่ไปรอบหนึ่งแล้วก็คือ ถูกรางวัลที่สามสิบแปดใบ วันนี้ก็เป็นวัน ที่สองของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเราเป็นหมอดูรู้ดวงชะตาตัวเองว่าช่วงนี้เราจะ มีการเสี่ยงโชคใหญ่ ซื้อลอตเตอรี่ ลองดูก็การที่เราจะซื้อหวยลอตเตอรี่ ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย ใครยังไม่ดูไม่รู้ก็ผมจะพาวิธีการซื้อ ลอตเตอรี่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นแผ่นดวงชะตาที่ผมเอานำพาหรือว่าไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่เคยผมเปิดดวงให้เนี่ยคนไหนที่มีดวงมีโชคใหญ่เนี่ยรู้ดูดวงชะตาตัวเองรู้ดวงชะตาแล้วก็ลอง ลองทำดูเหมือนกับผมนะครับ เอาแผ่นดวงชะตา ใส่ในหลังเคสโทรศัพท์ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานจงบันดาลผล ขอให้กุศลผลบุญหนุนดวงตานำพามีโชคใหญ่เราก็ กด แอปเป๋าตังขึ้นมา อดกดแอปเป๋าตังที่ แล้วก็แผ่นดวงเอาไว้ในหลังเคสโทรศัพท์ กดแอปเป๋าตังขึ้นมาเราก็ ตั้งนะโมสามจบ ตั้งนะโมสามจบ แล้วเราก็ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาเปติกสัมภโว โอธนะภูมิมาสะปะจโย นี่หลังจากที่เราสวด คาถาหรือว่าคำอวยพรพรจากบิดามารดาเราก็ กด เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา เราก็กด หาตัวเลขที่เราในใจที่เราตั้งใจไว้ ตัวผมเองก็ จะมี เลขประจำมงคลของผมก็คือเลข ทะเบียนรถอิสุโหรา แปดเก้าสามศูนย์ ขอให้กุศลผลบุญเป็นหนุนดวงตาอิสุโหราพาโชคสองเก้าเจ็ดหก ก็จะนำโชค ใหญ่โชคชัยเข้ามา ก็ผมก็ตัดเป็นเก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หกเนี่ยขอให้โชคดีผมก็กดดูลอตเตอรี่ อ่างวดนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องมาซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าเราจะมีโชคใหญ่ในชันษา ขึ้นมายี่สิบใบเราก็กด เหมาหมดเลยครับ กดซื้อเลย อ่า แล้วก็เข้าไปหน้าหลักดูว่าลอตเตอรี่จะมีเหลืออีกไหม อ่าโอเคยังพอมีเราก็กดดู เรารู้ว่าเหลืออีกเจ็ดใบเราก็เหมาหมดเลย อ่านี่คือการชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังผ่านหลังเคสโทรศัพท์ อ่าแผ่นดวง ชะตา มหายันโภคทรัพย์เพื่อรับโชคใหญ่ นี่ ลอตเตอรี่วันที่สิบหก เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดใบครับ นี่ผมเหมา เหมาหมดเลยเพราะว่าเรา รู้ ดู ว่าเรา จะมีโชคใหญ่ในปีนี้ คือการเราดูดวงชะตา รู้เวลาที่เราควรทำอะไรลงไปเนี่ย เราจะไม่ต้อง เสียเวลา ดวงชะตาคนเราเกิดมาดวงชะตาต้องเปิดดวงไม่เปิดดวงปิดคิดทำอะไรมันก็จะมีแต่อุปสรรค เพราะว่าแผ่นดวง ชุดนี้ที่ผมเอาไป เข้าพิธีพุทธาภิเษก เดือนเมษา ช่วงเสาร์ห้า ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำติ ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีก็คือราชาฤกษ์หรือราชาโชคอุปโลกเหมือนพระราชา ไม่ซื้อไม่หาก็มาเองเดี๋ยวผมจะพาดูดูให้รู้ว่าดวงชะตาของคนเกิดราศีธนูดวงชะตาหมอดูเนี่ยเป็นยังไง ผมก็จะให้ดูครับอ่าเดี๋ยวให้ดู ดูดวงชะตา ของหมอดู จะได้รู้ว่าการที่เราดูดวงชะตาตัวเองเนี่ย รู้เวลา รู้ดวงชะตาว่าช่วงไหนควรทำยังไงตัวผมเองเป็นคนราศีธนู ลัคนาอยู่ราศีมิถุน ช่วงนี้คือด้วยกุศลผลบุญได้หนุนดวงชะตาเข้ามาทับ เล็งดวงชะตาคือดาวพฤหัสบดี ที่เป็นเทวดาประจำราศีธนูเข้ามาอยู่ราศีมิถุนรับทับลัคนาเนี่ย เล็งราศีเกิด พฤหัสบดีก็คือ การเงินการงานกิจการ ซึ่งดาวเสาร์ของผม เป็น เทวดาอยู่ภพการเงิน เสาร์พื้นดวงกรรมเก่าของเราอยู่ราศีกุม อยู่ราศีกุมอยู่เรือนคู่มิตรคู่ธุรกิจคู่ค้าขาย มันเป็นความหมายที่ดีที่ช่วงนี้ดาว เสาร์จรเข้ามา ทับราศีกุมทับ เรือนราหูหรือว่าคู่มิตรคู่ธุรกิจคู่ดาวการเงิน เสาร์ เข้าไปอยู่เรือนสหัชชะ สหัชชะก็คือยานพาหนะ พาหนะตัวผมเองต้องดูด้วยรู้ด้วยว่า อ่าคือ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถอีซูหัวลารถผมมีสองคันก็คืออีซูหัวลา แปดเก้าสามศูนย์เพราะอีซูหัวลาก็เคยให้โชคมาแล้วครับหลังจากที่เราอ่าปลุกเสกอ่าหรือหลังจากที่เราเอาเข้ามาหลังเคสโทรศัพท์ก็ซื้อลอตเตอรี่ ได้รางวัลที่สามวันที่สองของเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หก สิบ หกเนี่ยผมก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วถูกลอตเตอรี่มาแล้วโชคใหญ่มาแล้วสิบแปดใบเราก็ได้ซื้อ รถคันใหม่ก็คืออีซูหัวลาพาโชคอุปโลกเหมือนพระราชาไม่ซื้อไม่หาก็มาเองเพราะว่า โชคจากที่เราเราเอาแผ่นดวงชะตาที่ผ่านการพุทธาภิเษกมาใส่หลังเคสโทรศัพท์กดซื้อลอตเตอรี่เป๋าตังได้มา ช่วงนี้ดาวเสาร์เข้ามาอยู่เรือนคู่มิตรคู่ธุรกิจ คู่ค้าขายหรือว่าความหมายอยู่เรือน แห่งยานพาหนะแห่ง ยานพาหนะก็คือตัวเราเองก็ต้องเอาทะเบียนรถมาเสี่ยงมาซื้อมานำโชคได้ เทวดาประจำตัว ของคนเกิดราศีธนูเนี่ย ตัวตัวผมเอง ดวงฤกษ์เกิด หรือกรรมเก่าของเราเนี่ย พื้นดวงกรรมเก่าของเรา พฤหัสบดีอยู่ราศีเมษอยู่ตำแหน่งราชาโชคอุปโลกเหมือนพระราชาเนี่ยไม่ซื้อไม่หาก็มาเองก็ถือว่าจะมีโชคใหญ่อยู่ตลอดไป ตอนนี้พฤหัสบดีจรเข้ามาทับลัคนาก็ถือว่าตำแหน่งโชคลาภมีโอกาสลูกฟุกนี่คือการดูดวงพื้นอ่าดวงเฉพาะตัวคนนะครับอ่าสำหรับคนไหนที่เคยผูกดวง หรืออ่าเคยให้ผมทำแผ่นดวงให้ก็ลองมาเช็คดูอีกทีว่าจะมีโชคช่วงไหน อ่าเนี่ยดาวพฤหัสบดีเทวดาประจำราศี อ่าธนูราศีมีนมาอยู่ตำแหน่งราชาโชคอุปโลกเหมือนพระราชาเข้ามาทับลัคนาก็ถือว่าพระรหัสบดีจะมีโชคชัยเนี่ย เขาบอกว่า ภิกขวะจะดูโชคใหญ่ในชันษาพระอสุรินต้ององค์พระเสาลา พระสุริยาต้องคูเป็นคู่คงเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้ จะเป็นโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ พระเสาต้องราหูคู่นิยมอังคารเลงสุขแลสุริยา ถูกพระหัสบดีจะมี โชคชัยในชันษานี่คือการที่เราดูดวงตัวเอง อันหนึ่ง จันทร์ต้องลัคนาในดวงชะตาพระหัสบดีต้องพุทธานี่จะมีโชคชัยเนี่ย อ่าพุธเลงจันทร์ ทาอุดมโชคเนี่ยอุปโลกเหมือนพระราชานี้คือเราเป็นโหรเป็นหมอดูรู้ดวงชะตาตัวเอง ตัวผมเองก็ การซื้อดวงเอ่อ เสี่ยงดวงผ่าน แอปเป๋าตังผ่านหลังเคสโทรศัพท์ซึ่งมีแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ สำหรับดวงชะตาท่านใดที่เคยมาให้ผมเปิดดวงให้ก็ลองเอาไปทำเหมือนกับผมนะครับ เพราะแผ่นดวงชุดนี้ก็ลูกหลานที่กับการที่ เคยมาให้ผมเปิดดวงให้ จากชีวิตไม่มีอะไร ชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์ ด้วย มีโอกาสมาเปิดดวงผูกดวงทำแผ่นดวงเอาไว้พกพาบุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัยนี่ผมก็ทำแผ่นดวงพกให้ทุกวันนี้ก็มีธุรกิจขนาดใหญ่ เปิด ธุรกิจส่งออกเมืองนอกเมืองนามีธุรกิจเปิดพูลวิลล่านี่คือแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ ท่านใดที่สนใจที่อยากจะมาเปิดดวงช่วงนี้ก็ยังพอมีนะครับเพราะว่าแผ่นดวงนี้ก็เหลือให้ เปิดดวงให้บูชาไว้อีกเยอะเหมือนกันเพราะว่าที่ ผมเอาไปนำพาไป เข้าพิธีพุทธาภิเษกเสาห้าที่วัดป่าพุทธารามวัดธรรมติ หลวงพ่อพุทธไมมุนีศรีสัจยานเนี่ยเพราะว่าเราหาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมีโอกาสดีๆที่ มีโอกาสที่เราได้ นำแผ่นดวงชะตา ผ่านการพุทธาภิเษก ผ่านพระเกจิ ใหญ่ๆที่ท่านอธิษฐานจิตให้เราเอามาพกไว้ มันจะได้เกิดมงคลแผ่นดวงนี้ไม่ใช่พุทธะนะครับไม่ใช่พุทธะไม่ใช่ไสยะ แผ่นดวงนี้ก็คือตัวแทนของพระบิดามารดา อ่าคือ พระบิดามารดาเนี่ย เราไม่เคยเสื่อม บางทีหลวงปู่หลวงตาเราไปศรัทธาท่านยังเสื่อมนะครับแต่แผ่นดวงนี้ก็คือพระบิดามารดาคือพ่อแม่เราเราเอาพกไว้ให้ระลึกถึงถึง บุญคุณพ่อแม่ไว้พ่อแม่ให้เราเกิดมาสองแข้งสองขาปัญญาเราก็หา ต่อสู้ เรียนรู้ดิ้นรน สร้างกุศลผลบุญ เอาเองนี่คือคนที่มีจิตใต้สำนึกที่ดีที่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ เพราะว่าแผ่นดวงนี่ก็คือพระบิดามารดาผมก็จะแนะนำให้นะครับท่านใดที่ จะมาเปิดดวงช่วงนี้ก็ยังพอมีเหลือให้เอาไว้พกไว้อยู่ เพราะว่าแผ่นดวงนี้คือ แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ เพื่อรับโชคใหญ่ดวงชะตาดวงกำเนิดคนเราเกิดมาต้นทุนวาสนาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็หมั่นสร้าง คุณงามความดีทำเอ่อทำบุญเอาเองครับ นี่คือการที่เรา เปิดดวงชะตารู้ดวงชะตา วันนี้ก็เป็นวันอังคาร เป็นวันอังคาร ศุกร์ ปากหวาน อังคารรับเอา ซึ่งผมเป็นคนเกิดวันศุกร์ เป็นหมอดูรู้ดวงชะตาตัวเองว่าช่วงไหนควร เสี่ยงโชคชัย จะมีโชคใหญ่ในชันษา ผมก็จะ มาให้ดูให้รู้ว่า ผมเองก็ได้ วันนี้ก็ซื้อ ลอตเตอรี่ หวยดิจิตอลผ่าน แอปเป๋าตังผ่านหลังเคสโทรศัพท์ รับโชคใหญ่ ทั้งหมด ซื้อไปก็ นี่ครับ หวยวันที่สิบหก หวยวันที่สิบหก เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลอตเตอรี่วันที่สิบหก เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ยี่สิบเจ็ดใบ ขอให้ โชคดีโชคใหญ่ ในชันษา นี่คือความหมายเกี่ยวกับเรารู้ดวงชะตา รู้เวลาที่เราควร ลงทุน นี่คือความหมายเกี่ยวกับการที่เรา เปิดดวงชะตา ขอ กุศลผลบุญที่เราทำมา กุศลผลบุญเก่าของเราทำมา ให้นำพาถึงความโชคดี สวัสดีครับ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย